เราอยู่ในไซบีเรีย ที่นี่อากาศหนาวมากจนลมหนาวพัดหน้าคุณจนแสบหน้าไปหมด หิมะขาวโพลนทั้งหมดนั้นดูเหมือนจะทำให้คุณตาบอด สถานที่แห่งนี้มีลักษณะคล้ายกับทวีปแอนตาร์กติกา เนื่องจากมีชั้นดินเยือกแข็ง เมื่อเร็วๆนี้ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ทำการวิจัยแม่น้ำสายหนึ่งในท้องถิ่น ด้วยความช่วยเหลือของแท่นขุดเจาะ พวกเขาจึงสามารถสกัดตัวอย่างดินแช่แข็งได้หลายตัวอย่าง นักวิทยาศาสตร์ตกใจที่พบสิ่งมีชีวิตในน้ำแข็ง ต่อมาในห้องปฏิบัติการ พวกเขาตระหนักว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ขนาดเล็กที่เรียกว่าเดลลอยโรติเฟอร์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดูเหมือนหนอนตัวน้อย นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าหนอนเหล่านี้อยู่ในสภาวะที่เย็นจัดได้นานถึง 10 ปี แต่โรติเฟอร์ที่พบในน้ำแข็งมีอายุประมาณ 24,000 ปี และหลังจากละลายน้ำแข็งแล้ว พวกมันก็เริ่มขยายพันธุ์ ราวกับว่าหลับไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ใช่หลายหมื่นปี การวิเคราะห์เพิ่มเติมพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่ในภาวะแช่แข็งได้หลายพันหลายหมื่นปี โรติเฟอร์อาจมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่ผู้คนยังไม่ได้ประดิษฐ์ล้อด้วยซ้ำ และนี่ไม่ใช่พลังวิเศษเพียงอย่างเดียวของพวกมัน เดลลอยโรติเฟอร์เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ต้านทานกัมมันตภาพรังสีได้มากที่สุดในโลก พวกมันอยู่รอดได้ในที่ที่ไม่มีออกซิเจนและน้ำ พวกมันยังมีชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ที่มีความเป็นกรดสูง และอยู่ได้โดยปราศจากอาหารและน้ำเป็นเวลานาน แล้วก็นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่เป็นที่รู้จักกันว่าอยู่ได้หลายหมื่นปี แต่ไคร่น้ำบางชนิดและจุลินทรีย์บางชนิดก็เกือบจะเป็นอมตะเช่นกัน นีมาโทดหรือที่เรียกว่าพยาธิตัวกลมเป็นหนอนที่ปรับตัวได้มากที่สุดในโลก ลองนึกภาพหอไอเฟลสูงตระหง่านดูสิ และตอนนี้มาทำให้มันสูงขึ้นเป็น 10 เท่า แล้วใส่มันลงไปใต้ดิน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่ความลึกหลายพันเมตรใต้พื้นผิว ที่นี่ไม่มีแสงแดดและแทบไม่มีอากาศเลย และเนื่องจากมันอยู่ใกล้กับแกนโลกมากกว่าพื้นผิวโลกของเรามาก อุณหภูมิที่นี่จึงสูงกว่าในใจกลางทะเลทรายที่ร้อนที่สุด ดินหลายล้านตันเบื้องบนสร้างแรงกดดันอย่างบ้าคลั่ง แต่ทั้งหมดนี้ก็หยุดชีวิตจากการพัฒนาไม่ได้ เมื่อพยาธิตัวกลมไม่มีอากาศ อาหาร หรือเมื่ออุณหภูมิสูงเกินไป พวกมันจะเข้าสู่สภาวะชะงักงันหรือจำศีลลึก ในโหมดนี้ระบบเผาผลาญของพยาธิจะทำงานช้าลง และกระบวนการเกือบทั้งหมดในร่างกายของพวกมันจะหยุด มันนอนหลับได้นานมาก และตื่นขึ้นเมื่อสภาพแวดล้อมน่าอยู่มากขึ้นเท่านั้น อีกอย่างคุณไม่จำเป็นต้องลงลึกถึงใต้ดินเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เราพบนีมาโทดได้ทั่วโลก พวกมันอาศัยอยู่ในน้ำพุร้อน ทะเลทราย บนภูเขาสูง ท่ามกลางน้ำแข็งอันรุนแรงของทวีปแอนตาร์กติกา หรือภายในสัตว์และมนุษย์ สัตว์คงกระพันตัวต่อไปของเราคือทาร์ดิเกรด หรือที่เรียกว่าหมีน้ำ มันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง8ขาขนาดเล็ก ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกับสัตว์ขาปล้อง เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า แต่กล้องจุลทรรศน์แบบธรรมดาจะช่วยให้คุณเห็นทาร์ดิเกรดได้อย่างละเอียด พวกมันดูเหมือนหมีจิ๋ว พวกมันถูกเรียกว่าหมีน้ำ เพราะพวกมันต้องการชั้นน้ำบางๆรอบตัวตลอดเวลา มันจำเป็นเพื่อป้องกันการขาดน้ำ เราพบทาร์ดิเกรดในสภาพแวดล้อมทุกประเภท ตั้งแต่มหาสมุทรลึกไปจนถึงเนินทราย พวกมันแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะโครงสร้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ใช่ พวกมันดูอ่อนนุ่ม แต่ร่างกายของพวกมันเต็มไปด้วยหนังกำพร้าแข็ง สารเคลือบนี้คล้ายกับโครงกระดูกภายนอกของตั๊กแตน ตั๊กแตนตำข้าวและแมลงอื่นๆอีกมาก หมีน้ำจะลอกชั้นหนังกำพร้าเก่าออกเมื่อจำเป็นต้องเติบโต ขาทั้ง 8 มีกรงเล็บซึ่งช่วยให้เกาะติดได้ในทุกพื้นผิว 4-6 กรงเล็บหมีอยู่รอดได้ในอุณหภูมิที่หนาวเย็นเกือบ 3 เท่าของอุณหภูมิในน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา ความร้อนก็ไม่เป็นอันตรายต่อพวกมันเช่นกัน พวกมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าอยู่รอดได้ในอุณหภูมิที่ทำให้น้ำเดือด นอกจากนี้หมีน้ำยังไม่กลัวรังสีและความดันสูงในส่วนลึกของมหาสมุทรแรงดันทำลายโลหะผสมจากโลหะที่แข็งแรงที่สุดได้ แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทนต่อแรงกดดันได้มากกว่า 6 เท่า แต่ที่เจ๋งที่สุดคือพวกมันอยู่ในสุญญากาศของอวกาศได้ โลกของเรามีสนามแม่เหล็ก มันคือเกราะที่ปกป้องเราจากรังสีดวงอาทิตย์ แต่ทาร์ดิเกรดไม่ต้องการการป้องกันนี้ พวกมันเข้าสู่วงจรใกล้โลกและกลับมาได้โดยไม่เป็นอันตราย มันเป็นเพราะโปรตีนที่ปกป้อง DNA ของพวกมันจากการแผ่รังสีไอออไนซ์ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอมตะอื่นๆ หมีน้ำเข้าสู่โหมดเอาชีวิตรอดได้ ทาร์ดิเกรดดึงหัวและขาเข้าไปในร่างกายแล้วก็หลับไป ถ้าสภาพแวดล้อมเช่นเย็นจนแข็ง แห้ง หรือขาดออกซิเจน พวกมันจะยังคงอยู่ในรูปแบบทางนี้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นั่นคือสิ่งมีชีวิตและจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่มองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์เท่านั้น แต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นล่ะ ขอเชิญพบกับด้วงเหล็ก พวกมันอาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก แมลงเหล่านี้อยู่รอดในอุณหภูมิร้อนจัดไม่ได้ อยู่โดยปราศจากออกซิเจนไม่ได้ และอยู่ในสภาวะที่มีรังสีมากไม่ได้ แต่เปลือกของพวกมันแข็งแกร่งมาก จนต้องใช้สว่านหรือค้อนเท่านั้นจึงจะเจาะทะลุได้ โครงกระดูกภายนอกที่ทนทานของพวกมันทำมาจากสารพิเศษ ไคติน ซึ่งพบได้ในกระดองปูหรือกุ้ง แต่ถึงอย่างนั้นไคตินของด้วงเหล็กนั้นทนทานมาก จนทำให้มันทนต่อแรงกระแทกของรถที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ ในยามอันตราย พวกมันจะซ่อนหนวดและขาที่แข็งแรงในช่องพิเศษในเปลือกได้ สัตว์อื่นๆกัดทะลุเกราะไม่ได้ พวกมันจึงคายด้วงออกและออกไปหาอาหารกลางวันที่อื่น เมื่อพ้นอันตรายแล้ว แมลงก็จะกางขาออกอีกครั้ง และใช้ชีวิตต่อไป นอกจากนี้เกราะยังช่วยด้วงไม่ให้ขาดน้ำซึ่งมีประโยชน์มากในพื้นที่ร้อนของเม็กซิโกและทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาภายในโครงกระดูกภายนอกกักเก็บความชื้นได้กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือแมลงเหล่านี้ดูดซับน้ำได้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันพบและขนส่งของเหลวนี้เข้าไปในตัวสิ่งมีชีวิตต่อไปมีความเปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อแต่พวกมันรู้วิธีเอาตัวรอดในที่ที่แทบไม่มีสัตว์อื่นอาศัยอยู่ได้เราจะไปที่ตะวันออกเฉียงใต้ของโรมาเนียใกล้ทะเลดำที่นี่บนที่ราบกว้างที่รกร้างคุณจะเห็นหลุมนี่คือเหมืองที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน อากาศบนพื้นผิวของเรามักจะมีออกซิเจนอยู่ประมาณ 20% แต่ในเหมืองมีเพียง 10% เท่านั้น ภายในถ้ำอากาศยังมีปริมาณไฮโดรเจนซัลไฟด์และคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นผู้คนหายใจไม่ได้ถ้าไม่มีถังออกซิเจน เราอาจกล่าวได้ว่าน้ำและอากาศมีพิษแทบไม่มีสัตว์ตัวไหนอยู่รอดได้ที่นี่ แต่ยังคงพบสิ่งมีชีวิต 48 สายพันธุ์ในถ้ำนี้ 33 สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งถูกค้นพบและไม่ใช่แค่จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่มองเห็นโดยไม่ใช้กล้องจุลทรรศน์ไม่ได้แต่สิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่กว่าอยู่ที่นี่ด้วย หอยทากสีขาวประหลาดคลานข้ามกำแพงในเหมืองกุ้งใสและปลิงบางชนิดที่ไม่มีใครรู้แหวกว่ายอยู่ในน้ำตะขาบขาวที่มีหนวดขนาดใหญ่และแมงมุมสีขาวหน้าขนลุกวิ่งอยู่บนพื้น และพวกมันก็เติบโตที่นี่มาเกือบ 5 ล้านปีแล้ว คุณอาจสังเกตเห็นแมงป่องน้ำและสัตว์ชนิดอื่นที่ไม่รู้ชื่อมันดูไม่เหมือนญาติของมันที่อาศัยอยู่ในทรายร้อนหรือป่าเขตร้อน ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมดาเลยสัตว์ทุกตัวมีสีขาวหรือโปร่งแสงพวกมันไม่มีตาแต่มีอุ้งเท้ายาวและหนวดที่ช่วยนำทางในพื้นที่มืดนี้ ยิ่งคุณเข้าไปในถ้ำลึกเท่าไหร่ออกซิเจนในอากาศก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นแต่จำนวนสิ่งมีชีวิตกลับเพิ่มมากขึ้นอากาศเต็มไปด้วยแก๊สมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ สัตว์ในถ้ำนี้ทุกตัวไม่เคยเห็นแสงตะวันและไม่เคยออกจากความมืดมิดเลยดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอดในสภาพเช่นนี้ที่พืชไม่ได้ผลิตออกซิเจนคำตอบสำหรับคำถามเรื่องการเอาตัวรอดของพวกมันถูกซ่อนอยู่ในทะเลสาบขนาดเล็ก ผิวน้ำปกคลุมด้วยโฟมแปลกๆหากสังเกตดีๆจะเห็นว่าสารสีขาวนี้มีชีวิตมันดูคล้ายทิชชู่เปียกเนื้อนุ่มที่ฉีกขาดง่ายสิ่งนี้คือสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านตัวแบคทีเรียที่เรียกว่าออโตโทรฟ ในถ้ำมีคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าภายนอกและแบคทีเรียเหล่านี้ก็เหมือนกับพืชดูดซับแก๊สเหล่านี้แต่พวกมันไม่ได้ทำด้วยการสังเคราะห์แสงซึ่งหมายความว่าพวกมันไม่ต้องการแสงแดดพวกมันใช้น้ำในการสังเคราะห์ทางเคมีสิ่งที่แบคทีเรียเหล่านี้หลั่งออกมาคืออาหารของแบคทีเรียอื่นๆและแบคทีเรียอื่นๆเหล่านี้เป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าวัฏจักรอาหารที่ไม่เหมือนใครซึ่งคุณหาจากที่อื่นบนโลกไม่ได้มีอยู่ที่นี่เท่านั้น